สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใจจะพามาทำเต้าหู้ไข่ไว้กินเองนะ เต้าหู้ไข่เราทำกินเอง เราสามารถเก็บไว้ได้นานถึงเจ็ดวัน หรือสิบวัน ส่วนผสมใจจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปวิดีโอ เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ไปเราไปเข้าครัวกัน มาเรามาดูส่วนผสมการทำเต้าหู้ไข่ไว้กินเองนะคะ หนึ่ง น้ำเต้าหู้ ใจอยู่เยอรมันใจใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆอยู่เมืองไทยสามารถหาซื้อน้ำเต้าหู้แบบสำเร็จได้นะคะ เกลือป่น ไข่ไก่หกฟอง เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตีไข่ใส่จากนั้นให้ใส่น้ำเต้าหู้ลงไป เกลือป่น ค่อยๆคนนะเพื่อนๆ ไม่ต้องคนแรง เพื่อน้ำเต้าหู้เราจะได้ไม่เป็นฟองมาก คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้เพื่อนๆใช้ตะแกรงกรองสองรอบนะคะ มีตะแกรงห่าง รอบที่หนึ่งเห็นไหมคะ เพื่อนๆ จะมีเศษไข่ขาวที่หลงเหลืออยู่ จากนั้นให้กรองตัวที่สอง ตะแกรงจะถี่มาก ช่วยให้เต้าหู้เราละเอียดขึ้น ในระหว่างกรอง ตัวเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดเตาตั้งเตาตั้งน้ำร้อนได้เลยนะคะ เมื่อเรากรองน้ำเต้าหู้รอบที่สองเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆใช้ถุงร้อน หรือนึ่งในภาชนะ พลาสติกหรือว่าที่กันความร้อนได้นะคะ แต่ใจใช้ถุงร้อนเพื่อเป็นการสะดวกในการนึ่ง ก็เราก็ปรับปริมาณเอาค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับน้ำหนักปริมาณ เราทำกินเอง ไม่ต้องชั่ง ไม่ต้องตวง มัดปาก หนังยางรัด รอการนึ่ง ใจวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ หม้อนึ่งเราก็ กำลังร้อน หลังจากเราใส่ภาชนะนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่ในหม้อนึ่ง เพื่อนๆใช้ไฟต่ำนะคะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้า ใจแนะนำว่าอยู่ประมาณ สามถึง สี่ นึ่งในเวลาประมาณ
แล้วเรามาดูกัน
ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นเรามาดูกันใหม่ค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไป เรามาดูตัวเต้าหู้กันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ออกจากเตา พักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากตัวเต้าหู้เราเย็นลงแล้วนะ แต่เรามาดูตัวเนื้อเต้าหู้กัน ใช้มีดกรรไกรตัดเลยนะ ใจก็จะตัด เป็นชิ้นๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เนื้อเต้าหู้เนียน ไม่มีฟองอากาศ เพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ